นั่นน่ะดิ
สองคนสองคนสองคนเอาเอาเอา
ไม่สองไม่สองหนึ่งตี้
เอา เอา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 
หนึ่งตี้
เอา
เอา
หนึ่ง
ตูดมัน
หนึ่งตี้หนึ่งตี้
เอาตูดไอ้เหี้ยวันเอาตูดไอ้เหี้ยวันเอาตูดไอ้วัน
เอา
เอาอะไรเอาอะไรเฮ้ย
เอาใช่ปะเอาใช่ปะ
เอาเอา
เฮ้ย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 เอาเอ้ยเอาเฮียนั่นน่ะแป๊บไม่รู้ไม่รู้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไหนมาตรงไหนมาตรงไหนมา ไหนวะ
ข้างหน้ามึงอะข้างหน้าข้างหน้าไอ้วิทย์อะ
ยิงตอนดิยิงตอนดิ
ฮะ อยู่เร็วกู
หิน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 นี้หินนี้หินนี้หินนี้อยู่บนหิน
พร้อมแล้วกูพร้อม ที่ไหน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 ไหน
อ๋อนี่หิ
เนี่ยกูปะเนี่ย
เดี๋ยวกูเอาเหี้ยนี่ก่อน
น็อก ต้นไม้น็อก
โอ๊ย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 
หินน็อก
เพื่อนสวยสวย
ยังเหลืออีกสามตัวอีกสองตัว
เอ้ยไม่ตายอ่ะ
ไม่ใจอะไรนะ
ไม่ตายอ่ะ ไม่ขาด
อยู่หินฝั่งโน้นปะวะอีกสองตัว
ช่วยไหม
เฮ้ยเห็นไม่เห็น
โอ้
เฮ้ย
นะ
ย
นี่ไงนี่ไง
ยิง
ไหนไหน
ใช่วะ
จากไหน
ซ้ายทางซ้ายประมาณติดร้อยห้าห้า
เสียง
เออเอ้ยตรงนู้นตรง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 น้ำเหลืองน้ำเหลือง
ตรงตรงไหนตรงโอเคมาร์กเหลือง ตรงนี้ตรงนี้เห็นแล้วตัวหนึ่ง
เป็นกู
ตรง mark กูตัวหนึ่งเรียกย่องอยู่
มักส้มเหรอ
ใครยิงกู
มาเหลืองมาเหลืองมาเหลือง
เฮ้ยสามนัดไม่น็อกเออตรงหินตรงหินหินมาร์คเขียว
เอาเห็นเห็นมักเขียว น็อกแล้ว
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยในบ้าน
ระวังนะระวังระวัง
อีกไหนอีก
ในบ้าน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 
ระวังข้างล่างยิงนะ
ในบ้านไหมโดน
ใช่เหรอ
มุมนั้นกูโดนยิงอ่ะ
ไม่ใช่ในบ้านมั้งกูว่า
อ๋อตรงนี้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 บนบนหลังคาบนหลังคาน้ำเหลือง
แถวแถวเนี้ย
บ้านเหลืองเลยเหรอวะโคตรไกลเลยเอ้ยรถมารถมาข้างหลังรถมาข้างหลัง
รถเสียงรถเสียงรถข้างหลังเสียงรถข้างหลัง
เห็นแล้วเนาะ
เอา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 
เอาแม่งดี
เอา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 
พร้อมเหมือนกันกูพร้อมเหมือนกันโผล่มาดิกู
มันจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้วเอ้ยมันลงมันลงมันลง
เอาไหนจอดไหนจอดไหนมาได้ปะมาได้ปะมาได้ปะ
นี่นี่นี่
ลงไหนลงไหน
นี่นี่
ฮะมาร์คเหลือง
หลังรถหลังรถเจ็บหลังหลังรถเจ็บ
เฮ้ยไม่ตายวะ
เอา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  ชุดขาวนอกละมีมากี่ตัวมากี่ตัว
คือกระเหลี่ยวคือกระเหลี่ยวคือหาพ่อมาพ่อมาตัวเดียวมั้งตัวเดียว
ไม่รู้
ตัวเดียว
มันเกี่ยวอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ่ะ ทำไมงั้นอ่ะ นั่นแหละเพื่อนเราแบบนั้นแหละ
อืม อืม
ทำไมกูทำยังไงให้แบบ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ก็โดนตัวซ้ายยิงซ้ายซ้ายล่างปะเสียงมันตุบตุบซ้ายล่าง
ซ้าย โอ้โอ้
มันยิงอะไรวะ
โอ้ มันยิงกูเนี่ยแหละ
ร้อยสี่สิบละ
ฮะเฮ้ยใช่เหรอ
ยิงอะไรยิงมึงไงสัตว์
ยิงมึงไงควาย
นี่ไง
เฮ้ยกูอยู่หินตรงนี้นะเว้ย
อยู่ไหนวะ
ฝั่งซ้ายยิงหรือเปล่า เออซ้ายยิงอ่ะถูกละ
แต่เสียงไม่ได้มาจากฝั่งซ้ายนะเว้ย
มันมีมุมเดียวมันมีมันมีมุมเดียวที่ยิงมึงได้อะเพื่อน
ซ้ายซ้ายเฮ้ยเอาเอาก่อนก่อน
โอ้โห
แต่
อยู่ไหนวะ
มีมุมเดียวที่ยิงได้คือฝั่งซ้ายอ่ะ
กูหาตัวมันอยู่
ถ้าตรงหินมึงอะ
หาไม่เจอ
เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าน้องนะอย่าน้องนะ ชิบหายแล้ว
มุมยาก มุมไหนวะ
เออ
หินมาส้มตัว
มุมไหนวะ
เฮ้ย ที่อะไรอ่ะข้างหลังมาเหรอ
ไอ้วิทย์ทางซ้ายวิทย์
ข้างหลังมาปะเนี่ย จบได้ปะ
มุมซ้าย ยากกว่าวิทย์
โอ้ยเอ้ย
จากไหนวะ
หินมาส้มตัว
จากไหนวะมันยิงไกลมากเลยนะน่ะ ปิ้ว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 อุ้ยเขาก็ไม่ไกลเลย
เสียงหีดังปิ้วปิ้วปิ้ว
ฮะ
หึ
ไม่ไม่มีหนังไก่เหรอวันนี้ มีอะไรบ้าง
เป็นก่อน ผิด
มีเฟรนช์ฟรายข้าวโพดทอดเห็ดทอดตอนเอาอะไร
อ๋อเพราะเธออ๋อ
อุ้ย
เอาเป็นไฟ
ฮะ
เห็ดทอดเห็ดทอด
เลยผงอะไรตอน
ชีส
เหลือสองตัว
อืม
หนังไก่
T_wan
หนังไก่ไม่มี
เป็นไฟเอาชีสแล้วกันอยู่น่าจะส้มมาร์กส้มนั่นแหละ
T_wan เอาเฟรนช์ฟรายชีส
ไฟ
แล้วซ้ายล่ะ
เรื่องของชีส
ไม่รู้
ไม่เอา
แล้วก็ราดชีส
ตรงนั้นจะมีตัวหินเนาะส้มอ่ะต้องต้องมีสัก
มันเป็น
ไม่มีชีสละ
ตัวแหละ
ไม่เจอ
อ๋อหลังกล้อง
มันกองรังหินอ่ะ เฮ้ย ไหนวะ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิน็อกไปดิน็อกไปดิ เด
หลังกล้องเหร็อ
ด
นอกรันอ่ะตายละตายละตายละ ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ย
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
เด็ดไม่เท่าไหร่นะเกือบตายนะครึ่งหลอดนะบอกไม่เท่าไหร่
เป็นชีสดิบด้วยแบบ
แม่งแม่งขอสามหมวกสามด้วย
ประเด็นคือทำไม
แต่ไม่แต่ไม่มีผงชีสเหรอ
ไม่ประเด็นประเด็นคือทำไมมันไม่อ้อมไปยิงอีกมุมวะ
ชีสอย่างนี้นะว่าเออชีส
เอามีเพลงในหัวใจเหรอ
เนี่ยวิทวิทนั่นน่ะวิท
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหินหินนี้ T_wan
นายวะ
ผิดมาร์กเดิมๆ
เออกูเดาถูกด้วย
โอ้ไปโชว์
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไปโชว์เก่าไปโชว์เก่ง
ไม่เอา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 
ไปโชว์เก่งโอ้โห โชว์เก่งซะแล้ว
ใช่ไหมจ๊ะ
ของเขาเท่าไหร่
ไปบัฟเก่งไง
เก้า วันสิบเก้า
อยู่ฝั่งขวา
ไม่ผัวน้อง เอาเลย T_wan
อย่า
พูดอมแล้วใช่ป่ะ
กระจอกกระจอกกระจอกไม่ได้เก่งกระจอกกระจอก
ตอนตอนค้างตอนค้างมันฟังค้าง
ไอ้เหี้ยกระจอก
ปืนแม่
มันฟังเลย
กระจอก
งดึงปืนแม่งดึงยากอยู่นะครับอะ
ตอนค้างให้มัน ตอนค้างให้มันฟังเลย
คุณสี่เที่ยอะไร
เพราะเพราะมันกลัว ลองเฮ้ยมันบอกว่า รายงานของคุณได้มีการเปลี่ยนแปลง
N N W
เอ็นดับเบิลยู
อ๋อ หมักส้ม
กูนอนตรงนี้เลย
ตรงหมักส้มอ่ะน่าจะอยู่
มีมีตัวนี้ตัวนึงนะเนี่ยมาร์คเหลืองเห็นปะ
มาร์คเหลือง
กูเคมแล้วไอ้สัตว์กูเคมกูเคมกู
เห็นละ
อุ้ยมันยิงคมนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เคม
เวอร์จัดว่าจัด ตัวด้วยไอ้ชอบเลย
น็อก
น็อกฮ่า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 
ตรงไหนน็อกตรงไหนน็อก
มักเหลืองมักเหลือง
ไม่ใช่ส้มใช่ไหม
มาเหลือง
ไม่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 
โอเคโอเค
มาเหลือง
ไม่ไม่
มันเคาะใครไม่หยุดเลยวะไม่หยุดไม่หย่อนเลย
มีมีคนตกรถด้วย T_wan เห็นปะมาร์คเหลือง
อ่ะ
เฮ้ยตรงหินนี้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  หินนี้ตัวหนึ่ง
มันไปซ้ำเพื่อนหรือว่าช่วยเพื่อนวะ
ช่วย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 อยู่ในรถอยู่ในรถ แถวเนี้ยประมาณแถวเนี้ย
เวอร์เวอร์โอ้โหโอ้ยหินนี้วิทย์หินนี้หินนี้
หินมะเขียวกูตัวหนึ่ง
หินไหนวะ หินนี้หินนี้หินนี้ไอ้สัตว์เอาไว้
ยิงยัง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 
เออหินนั้นแหละหินนั้นแหละหินนั้นแหละ หินเวอร์จัด
อุ้ยเชี่ยเอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูอยู่นี่ด้วย
มันยิงใครวะ
ช่วยไม่
มันยิงใครวะ
ไม่กูช่วยกูช่วย
ได้นะชุบชุบก่อนได้ปะชุบก่อนได้ปะ
ปิ้ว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 เป้าปิ้วเป้า
ได้ได้ได้กูจะไม่
เดี๋ยว
ปิ้วเป้า
ปาสมองจะได้ไม่รู้
กูดักให้ กูดักมันให้
ไม่ไอ้ไม้อะใครชุบ
ไม่ไม่กูช่วยเอง
อย่าเอ้ยใช่อยู่นะเอาอ้อมซ้ายอ้อมขวามาก่อนไปอ้อมซ้ายมาก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
นอกละนอกละ
ไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมดังนั้นแหละ
อยู่ตรง ก็ไม่ได้ว่าอะไรตรงนี้ไอ้วิทย์ตรงนี้มีตัวนวิทย์ยังอยู่นะตรงเนี้ย
กำลังปั๊มยา
หิน
โอเคเพื่อน
อยู่แล้ว
นั้นอ่ะเออเฮ้ยไอ้วิทย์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 
หาชาร์จเหรอ
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้วิทย์ต้นไม้นี้หนึ่งตัวต้นไม้นี้หนึ่งตัวตรงต้นไม้หนึ่งตัว
โหแล้วไปไกลจังไหนเฮ้ยโอ้โหแล้วไอ้จากที่เรายิงแม่งวิ่งมา
วิทย์ไอ้ตัวนั้นไปชุบแล้วนะวิทย์ ยิงตัวไหนแล้วไอ้กอนสมกกอนสมกกอนสมกกอนกอน
เข้ามาสมองเนี่ย
ไม่ไม่ไม่โมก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 
กอน เร็วเร็วเลยเร็วเลยมุมนี้ไม่ได้กอนเร็วเลยเร็วด่วนด่วนเพื่อน วิทย์สามตัวนะวิทย์สามตัวนะวิทย์สาม
เสียตายไอ้เหี้ย
โอเค
ตัวนะวิทย์
ในบ้าน
เพื่อน
สามตัวนะ
เล็กอะ
มึงท่องอังกุลานดิ
เฮ้ยไอ้กอนไอ้กอนไอ้กอนนั่นน่ะหนึ่งตัวน่ะเห็นยืนหนึ่งตัววิ่งอยู่น่ะที่
อืม
T_wan ยิงอยู่น่ะเคาะอยู่น่ะ
ในบ้านเล็กสองตัว แล้วก็ไอ้ซากรถที่เรายิงกัน
เยอะจังอ่ะ
ตัวหนึ่ง
มึงลุกขึ้นมาไม่ปั๊มยาหน่อยเหรอไอ้สัส
ทำแล้ว
ไม่ปั๊ม
ยิงเลยเหรอ
อืมทำไม
เพื่อนกูยิงต่อ
หลังบ้านเล็กสองตัว
พยายามอยู่ขออยู่น้องพี่พี่ขอให้อยู่
อืม
อ่ะจะหมด
เพลง
เฮ้ยมันเอ้ามันคน
แต่เรามีแต่เรามีรถนะอย่าลืมนะ
คนละตีกันนี่
รถนะพี่
โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ยสุดลงก่อน
ตัวใกล้เหรอตัวใกล้เหรอ
แบบลงก่อนเอาไป
บ้านเล็ก
กูไม่ได้ยิงอ่ะ
ขับรถ
ใครสเปรย์เมื่อกี้
กู
ไอ้ตะวันไอ้ตะวัน หลังหลังบ้านตะวัน
กระสุนเขียวกูจะหมดอะ
กูอยากฆ่าไอ้เหี้ยนี่ว่ะ
โดนเปล่าวะไอ้เหี้ย โดนเปล่าวะมันไม่โดนเลยเหรอ
กูยิงโดนนัดหนึ่ง
ตรงนี้ตัวหนึ่งต้นไม้นี้
กระสุนเขียวกูจะหมดอะ
หายเลย
ยิงแม่นเดี๋ยวอ่ะ
เล่นขวาแล้วปล่อยมาร์คเขียว
คอแรงมากเลย
ตะฟัก
เล่นขวาแล้วเอามาเขียวไป
ฮะ หินมีนะ
มันเข้าหัวไปแล้ว
ทะเลาะอะไรกัน
หินกับห้องน้ำอ่ะหินหินกับห้องน้ำไม้
โอ้ยาหมดเลย ยาหมด
เฮ้ยมันแม่นอย่างวะไอ้เหี้ยเนี่ยหลายรอบแล้ว
ใช่มันยิงกูแบบโผล่นิดเดียวปุ๊บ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 อะหายเร็วมากอะ
ไม่ชอบเลย รอเหี้ยอะไรอ่ะ
มืออาชีพ โคตรมีฝีมืออะ ไอสัตว์แม่งเลงกูโอ้โหเวอร์เวอร์มากเวอร์มาก เอ้ยโอ้โหเชี่ยนิดเดียวไม่โดนได้ไงวะ
ยิงห้องน้ำให้แตกแม่งเลย
เฮ้ยเหี้ยไม่โผล่
ยิงห้องน้ำให้แตกได้นะ
ได้เดี๋ยวมันล็อกมันล็อกกูอยู่อะไรล็อกกูอยู่ล็อกกูอยู่ โอ้ไอ้เหี้ย
หายละไอ้เหี้ยเอ้ย
มันจริงเวอร์ไปนะบางทีอ่ะ จริงเวอร์มากเลยนะไอ้สัตว์ เวอร์ไปเวอร์ไปมากอ่ะไอ้เหี้ยจริงเวอร์เกินไปมากๆโดนปิดกันแล้วนะพวกมึงอ่ะ
ขึ้นมาข้างบนได้นะได้ปะขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้
มันวิ่งแล้ว
โอ้ไม่ได้ละ มีกันเวอร์ว่ะเวอร์ชิบหายเลย
น็อกแล้วตัว น็อกแล้วสอง
ไม่ใช่ตัวนั้นที่มันยิงกูอะอีกตัวหนึ่งอะอีกตัวที่ยิงคมคม
วิ่งไปห้องน้ำเลย T_wan ไปห้องน้ำมานี่ก่อนเลย
ปุ้มระเบิดแฟลชปุ้ม
กูมี เอ ดี อยู่
ยิงคมอย่างไวะไอ้เหี้ย
อันนั้นสโมกมันเองหรืออะไรวะ ขออย่าไปซ้ำนะ
มันซ้ำแล้วเหรอ
ไปซ้
อยู่หลังสโมกมั้ง
ตัวหลังนี่ยิง
ไม่แน่ก็หลบหลบข้างล่างไปแล้ว แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ยังน็อกอยู่เลยนะ
เพื่อนที่มันยิงช่วยหรือหรือเปล่า
เหลืออีกสามตัว มันมีสโมกให้ปะวะ ขอที่ตกนะ
ำทำไมขายข้าวกะเพราฟรีไข่อึไม่ใช่ กะเพราไข่รวมรวมตังไปแล้ว อ้าวยังไม่ตายนี่หรอ
ยัง อยู่ในบ้านปะวะ ในบ้านเคยมีตี
ห้องน้ำไม้เปล่า
ห้องน้ำตัวหนึ่ง ห้องน้ำขวา
อันนั้นอ่ะ อันนั้นอันนั้นน่ะมีเคยเคยมีอยู่สองตัวนะ
เฮ้ยสองตัวสอง
สโมกสโมก
สองตัวตัว
ตัวบ้านสองตัวบ้านสองตัวสโมก
สวยวิสวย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 จัดโอ้โหสวยจัดวิ
โดนโดนทุกนัดเลยโดนโดน
จัด สวยจัดวิสวยจัดสวยสวยจัดสวยสวยจัดสวยจัด
โดนแล้วน่ะโดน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 ไอ้เหี้ยโอ้โห
ตาย
สวยจัดวิสวยสวยจัด
ไอ้เหี้ย
สวยตัวสโมกตัวสโมกอีกตัวสโมก
สวยสวยสวย
ไม่ต้องซ้ำก็ได้มั้งไม่ต้องซ้ำก็ได้มั้ง
ตัวนั้นตายเลย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้าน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 
ในบ้านในบ้าน
เออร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 อ
มึงยิงประตูไปเลยเดี๋ยว ตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืมอืมสวยสวยวิสวย
สวยจัดสวยสวยสวยนิดเดียววิทนิดเดียวนิดเดียววิทนิดเดียวนิด
สวยสวยวิ สวยสวยอยู่สวย
ตาย
เออสวย
สวยอยู่วิสวยอยู่
ได้ไหมที่ยิงไม่ใช่มาจากเอวิทเลยเถอะ
เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะทำไมรถมันคว่ำซ้อนกันอย่างนั้น
แล้วขับมาชนกันนะ
ไม่รู้เลยว่า
ไม่เป็นไร
โอ้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย